สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีขอสรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐจังหวัดนนทบุรี ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเดือนพฤศจิกายน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแจ้งเวียนตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่หนึ่งสองจุดสี่ทับวเจ็ดห้าหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเป้าหมายการเบิกจ่ายรายจ่ายภาพรวมร้อยละ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ รายจ่ายประจำร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ รายจ่ายลงทุนร้อยละ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ และเป้าหมายการใช้จ่ายรายจ่ายภาพรวมร้อยละ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ รายจ่ายประจำร้อยละ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ รายจ่ายลงทุนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ จังหวัดนนทบุรีได้รับจัดสรรงบประมาณในภาพรวมจำนวนทั้งสิ้น หกพันเก้าร้อยแปดสิบจุดเก้าสอง ล้านบาท ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่หก และรายจ่ายลงทุน สี่พันสองร้อยยี่สิบห้าจุดเก้าแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดห้าสี่ โดยมีผลการเบิกจ่ายในรายจ่ายภาพรวม สองพันห้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสามเก้า สูงกว่าเป้าร้อยละ เจ็ดจุดสามเก้า เป็นลำดับที่ สิบเจ็ด ของประเทศ รายจ่ายประจำ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์หก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปดห้า สูงกว่าเป้าร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปดห้า เป็นลำดับที่ สามสิบเจ็ด ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ สูงกว่าเป้าร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เป็นลำดับที่ สิบห้า ของประเทศ โดยมีผลการใช้จ่ายในรายจ่ายภาพรวม สองพันหกร้อยหกสิบสองจุดสองสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดหนึ่งสี่ สูงกว่าเป้าร้อยละ สิบสามจุดหนึ่งสี่ เป็นลำดับที่ สิบ ของประเทศ รายจ่ายประจำ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าจุดห้าเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสองศูนย์ สูงกว่าเป้าร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสองศูนย์ เป็นลำดับที่ สามสิบแปด ของประเทศ รายจ่ายลงทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสามสอง สูงกว่าเป้าร้อยละ สี่จุดสามสอง เป็นลำดับที่ สิบ ของประเทศ จังหวัดนนทบุรีได้รับจัดสรรงบประมาณงบจังหวัดจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสามจุดห้าหก ล้านบาท ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ สี่สิบสี่จุดหกสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสามสอง และรายจ่ายลงทุน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกแปด โดยมีผลการเบิกจ่ายในรายจ่ายภาพรวม หนึ่งจุดสี่สอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้าแปด ต่ำกว่าเป้าร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สอง เป็นลำดับที่ สามสิบเก้า ของประเทศ รายจ่ายประจำ หนึ่งจุดสี่สอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามจุดหนึ่งแปด ต่ำกว่าเป้าร้อยละ ยี่สิบจุดแปดสอง เป็นลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ของประเทศ ในส่วนของรายจ่ายลงทุนยังไม่มีผลการเบิกจ่าย โดยมีผลการใช้จ่ายในรายจ่ายภาพรวม สิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ต่ำกว่าเป้าร้อยละ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นลำดับที่ แปด ของประเทศ รายจ่ายประจำ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่ำกว่าเป้าร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เป็นลำดับที่ สี่สิบห้า ของประเทศ รายจ่ายลงทุน สิบจุดสี่สาม ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสองสี่ ต่ำกว่าเป้าร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดหก เป็นลำดับที่ เจ็ด ของประเทศ เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเงินที่ขอกันรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท มีการเบิกจ่ายไป สามร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง และมียอดคงเหลืออีก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสามจุดสามหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสองเก้า โดยหน่วยงานที่มีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวน ห้าสิบ หน่วยงาน หน่วยงานที่มีเบิกจ่ายเงินกันเสร็จสิ้นแล้วจำนวน สิบแปด หน่วยงาน และหน่วยงานที่อยู่ระหว่างดำเนินงานและอยู่ระหว่างการเบิกจ่ายจำนวน สามสิบสอง หน่วยงาน สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ